สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Fact Hist ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกซอกทุกมุมของวงการรถยนต์แบบรู้จริง วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของ Land Rover แบรนด์ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งออฟโรดอย่างแท้จริง แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ Land Rover ต้องผ่านอะไรมาบ้าง และอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้พวกเขาไร้เทียมทาน บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค คลิปนี้มีคำตอบ ลองจินตนาการถึงรถยนต์คันหนึ่ง ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความหรูหรา ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความเร็ว แต่ถูกสร้างมาเพื่อพิชิตทุกสภาพเส้นทางที่โหดร้ายที่สุดบนโลกใบนี้ มันคือรถที่พร้อมจะพาคุณไปในที่ที่ไม่มีใครกล้าไป วันนี้เราจะมาเจาะลึกตำนานแห่งระบบขับเคลื่อน4ล้อของแบรนด์นี้กันครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยกันเลย ย้อนกลับไปในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2ครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่โลกกำลังฟื้นตัว และโลหะเหล็กก็ขาดแคลนอย่างหนัก แต่ไม่ใช่กับอลูมิเนียมครับ เพราะว่าในช่วงสงครามมีการใช้อลูมิเนียมในการสร้างเครื่องบินรบเป็นจำนวนมาก ทำให้มีเศษซากอลูมิเนียมเหลืออยู่เยอะ และนี่คือจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจของ Land Rover ครับ ในปี 1948 สองพี่น้องตระกูลวิลค์สคือมอริสและสเปนเซอร์วิลค์สได้สร้างรถยนต์เริ่มแรกขึ้นมาเพื่อใช้งานในไร่ของตัวเอง พวกเขาใช้โครงแชสซีของจี๊ปวิลลีสและใช้ตัวถังอลูมิเนียมจากซากเครื่องบินทำให้เกิดรถที่มีความทนทานสูงและไม่เป็นสนิม ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากสำหรับรถที่ต้องลุยโคลนเลนและน้ำหัวใจสำคัญของ Land Rover ไม่ใช่แค่ตัวถังอลูมิเนียมครับ แต่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time ที่ใช้ Transfer Box ในการส่งกำลังไปยังล้อทั้ง 4 ทำให้รถสามารถลุยไปได้ในทุกสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นโคลน ทราย หรือหิมะ ระบบนี้ถูกออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่ทรงประสิทธิภาพมากครับ ผู้ขับสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ระบบขับเคลื่อน 2 ล้อสำหรับถนนปกติ หรือ 4 ล้อสำหรับเส้นทางออฟโรด ความมหัศจรรย์ของระบบนี้คือมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย แต่กลับสามารถพิชิตอุปสรรคได้อย่างน่าทึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของชื่อเสียงของ Land Rover ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ในยุคต่อมา Land Rover ได้พัฒนา Series 2 และ Series 3 ซึ่งเป็นรุ่นที่สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกครับ รถรุ่นเหล่านี้ถูกใช้โดยกองทัพ องค์กรสำรวจ และองค์กรช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมทั่วโลก มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่งและสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ มันไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่เป็นเครื่องมือในการเดินทางและสำรวจครับ ไม่ว่าจะในป่าแอฟริกา ทะเลทรายซาฮารา หรือขั้วโลกเหนือ คุณก็สามารถเห็น Land Rover ได้อยู่ทุกที่ เพราะมันสามารถไปได้ทุกที่จริงๆ ความสำเร็จของ Land Rover ในยุคนี้ คือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า รถที่เรียบง่ายแต่ทนทาน สามารถเอาชนะรถที่ซับซ้อนกว่าได้ในสถานการณ์จริง แต่การเดินทางไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับ ในยุค 72 คู่แข่งเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และผู้บริโภคก็เริ่มมองหารถออฟโรดที่มีความสบายมากขึ้น Land Rover จึงต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหม่ นั่นคือการสร้างรถที่สามารถลุยได้ดีเหมือนเดิม แต่ขับสบายเหมือนรถเก๋ง และนั่นคือจุดกำเนิดของ RangeRover ครับ RangeRover คือการร่วมกันของความหรูหรา และสมรรถนะออฟโรดที่เหนือชั้น มันมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time และช่วงล่างแบบคอยล์สปริงที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความสามารถในการลุยที่โดดเด่น มันคือการก้าวข้ามขีดจำกัด และตอบโจทย์ความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไปได้อย่างชาญฉลาด ในช่วงยุค 80 และ 90 Land Rover ได้เปิดตัว Discovery ซึ่งเป็นรถที่ผสมผสานความสามารถในการลุยของ Defender กับความสะดวกสบายของ RangeRover เข้าด้วยกัน และที่สำคัญคือมันมีราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น Discovery มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าในยุคนั้น เช่น ระบบควบคุมการทรงตัว traction control และระบบ Hill Descent Control ที่ช่วยให้การขับขี่ลงทางลาดชันเป็นเรื่องง่าย ความท้าทายในยุคนี้คือการสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีกับความทนทานแบบดั้งเดิม Land Rover ต้องพิสูจน์ว่าเทคโนโลยีสามารถช่วยเพิ่มสมรรถนะได้โดยไม่ลดทอนความแกร่งลง และนี่คือเทคโนโลยีที่พลิกโฉมวงการออฟโรดครับ Terrain Response System ระบบอัจฉริยะที่ทำให้รถสามารถปรับการทำงานของเครื่องยนต์ เกียร์ ช่วงล่าง และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นผิวต่างๆ ได้โดยอัตโนมัติ ผู้ขับเพียงแค่หมุนปุ่มเลือกโหมด ไม่ว่าจะเป็นโหมดโคลน ทราย หิน หรือหญ้า รถก็จะจัดการทุกอย่างให้คุณเอง ระบบนี้เปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัว ที่ทำให้ใครๆ ก็สามารถขับรถลุยได้เหมือนมืออาชีพ มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่ทำให้การขับขี่ออฟโรดเป็นเรื่องที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนในยุคปัจจุบัน Land Rover ได้กลับมาพร้อมกับ Defender รุ่นใหม่ ที่ผสมผสานตำนานและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว มันยังคงความแกร่งและดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ แต่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยกว่าเดิมหลายเท่าครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างถุงลมที่ปรับระดับได้ ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ซับซ้อน และความสามารถในการลุยน้ำลึกที่น่าทึ่ง ความท้าทายในยุคนี้คือการรักษาจิตวิญญาณความเป็น Land Rover เอาไว้ ในขณะเดียวกันก็ต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคดิจิทัล และพวกเขาก็ทำได้สำเร็จอย่างสวยงาม เรื่องราวของ Land Rover ไม่ใช่แค่เรื่องราวของรถยนต์ครับ แต่มันคือเรื่องราวของการเดินทาง การเผชิญหน้ากับความท้าทาย และการกลับมาอย่างผู้ชนะในที่สุด จากจุดเริ่มต้นที่ไม่ได้ตั้งใจในไรนา จนกลายเป็นสัญลักษณ์ของความแกร่ง และความสำเร็จบนเส้นทางที่ยากลำบากที่สุดในโลก Land Rover ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความทนทาน ความเรียบง่าย และการไม่ยอมแพ้คือกุญแจสำคัญ ที่ทำให้พวกเขากลายเป็นราชาแห่งออฟโรดได้อย่างไร้ข้อกังขา นี่คือเรื่องราวที่ให้ความมั่นใจกับเราว่า ไม่ว่าเส้นทางจะยากลำบากแค่ไหน ถ้าเรามีเครื่องมือที่ใช่ เราก็สามารถไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและราบรื่น เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวของ Land Rover ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคุณจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากตำนานของรถยนต์คันนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด กด subscribe ช่อง AutoFactHist เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับรถยนต์ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังอีกในครั้งหน้าครับ ถ้าใครมีเรื่องราวของแบรนด์รถยนต์ไหนที่อยากให้เรานำมาเล่าอีก สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ